เสียงเครื่องเป็นยังไงครับ โตต้าติด LPG ทะเบียน เธอเศรษฐีเชอเศรษฐี8548สีดำเป็น โฟวิวครับคันนี้ อยากให้ฟังเสียงเครื่องครับ นะครับนิ่ง เครื่องนิ่งเครื่องนิ่งยังสตาร์ทอยู่นะ ครับ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับ แบตเตอรี่ FB ตอนนี้สตาร์ทอยู่ ให้ลูกค้าดูได้เลยครับพี่ ให้ลูกค้าดูเลย เป็นโตโยต้าไฮลักซ์นะครับ เครื่อง 2007 WTI สีดำ อยากให้ดูเต็มตัวนะครับ ให้ดูเต็มตัว เป็นโฟวิวครับ โฟวิว 4 ประตู นะครับ ตัวนี้เป็นตัว G ไฮลักซ์วีโก้ตัว G ครับผม สีดำ ตอนนี้ลูกค้ากำลังดูอยู่ เป็นตัวยกสูงด้วยครับ เป็นโฟวิว
จอ
เป็นโฟวิวครับ จอใหญ่จอใหญ่
เรา
ให้ดู เครื่องอีกรอบหนึ่ง
เป็นเอ็มรถแล้วอ่ะ อะไรฮะอย่างนี้อย่างนี้
เดี๋ยวผมส่งเป็นรูปวิดีโอไปให้ดูก็ได้ครับ
ฮะ ตัวนี้ทำที่ไม่
สวยมากครับผม
เกียร์สองอันนี้ทำไม่แต่ว่าข้างในไม่โดนนะไม่ถึงนะ
ห้องเครื่อง
เพราะเราเก็บงานนั้น
ห้องผู้โดยสารเนี่ยจะพาขึ้นไปดูห้องผู้โดยสารนะครับ แบบ ห้องคนขับ เป็นไงเอ่ย สวยไหมครับมีเครื่อง เสียงด้วยเรียบร้อยเป็นโฟวินนะครับ เกียร์ออโต้ เบาะหนังสะอาดสะอ้านนะครับผม ห้องเก๋งสวยงาม นะ ห้องเก๋งสวยงามครับผมจะขึ้นไปนั่งประจำคนขับแล้วฟัด ว้าย ประจำที่คนขับครับผม นี่
ข้างในก็เหมือนในรูปเลย
ข้างในครับข้างในสวยนี่
มีเกียร์ที่สองอันกับพวกเครื่องเกียร์สองอัน
เกียร์โฟวิว
ฮะ ใส่ได้ใส่ได้
ใช้ได้ครับรับประกันครับ
ต้องรับประกัน
รับประกันโฟวิวใช้ได้แน่นอน นะครับผม นี่ อ้าวไหนล่ะอ้าวไฟ นี่ มา อ้าวแตรดังไหมเนี่ย ไปเช็คแตรนิดนึง แตรดังอยู่ แต่น้ำมันจะหมดแล้วล่ะ วิ่ง279,000วิ่งเยอะนิดนึง ครับผม ก็ ด้วยราคาเบาๆครับ ครับผม วันนี้ก็พาลูกค้ามาเช็ครถนะครับ เป็นเกียร์ ออโต้ ครับผม ที่เต็นท์ตำรวจรถบ้านนี่แหละครับผมอยู่นี่ครับอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ครับผมสวัสดีครับฝากติดตาม เพจ ติดตามช่อง YouTube หมอนข้าง Channel ด้วยนะครับผมสวัสดีครับผม